ปลาบปลื้มแช่มชื่นอยู่เป็นแรมเดือน
อืม อืม
ที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องตรงทางหรือยังเจ้าคะ
ถูกแล้วนะแต่ใจมันตอนนี้มันฟุ้งไปหน่อย นะ มันเลิกลักเลิกลักเลิกลักนะ ลองทำสมาธิให้หลวงพ่อดูซิ ปฏิบัติไปปฏิบัติให้หลวงพ่อดู เอาเบอร์ห้า
เบอร์ห้า ทำในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิ ปฏิบัติระหว่างวันโดยหมั่นรู้สึกตัว เห็นจิตวิ่งไปมาบ่อยๆ รู้สึกตัวเองนั่งดูเด็กน้อยที่แยกออกมาต่างหาก
อืม อืม
เราอีกคนอยู่ข้างใน
อืม
ควบคุมไม่ได้
อืม
ทุกอย่างข้างนอกเป็นภาพวาด
อืม
มีใจเราที่ไปให้ค่าแก่ภาพวาดนั้น
อืม
แล้วมีน้ำหนักขึ้นมา แม้จิตสุขก็ยังทุกข์
อืม
ที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะ
ถูกนะปฏิบัติได้ดีแล้วเบอร์ห้า ทำไปเรื่อยๆนะทำถูกแล้วก็ทำไป นะ เบอร์สี่เวลาเรานั่งสมาธิอย่าไปบังคับจิตนะบังคับจิตเยอะไป มันจะเคร่งเครียดนะให้มันสบายกว่านี้หน่อย นะ นั่งสบายๆอย่าไปนั่งเคร่งเครียด นะ นั่งสบายๆ เบอร์หก
เบอร์หก นั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกและบริกรรมพุทโธกำกับไปด้วย ถ้าจิตฟุ้งมากๆจะบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆเพื่อให้สติกลับมาที่ฐาน
อืม อืม
สังเกตเห็นจิตชอบปรุงแต่งกิเลสในทางโลภ ทางกามารมณ์ บางวันนั่งสมาธิได้นานและมีความสุข บางวันนั่งสมาธิไม่เป็นเลย
อืม
มีแต่ความฟุ้งและดีดออกจากสมาธิเอง
อืม
ที่ปฏิบัติอยู่ถูกทางไหมครับ
ถูกนะ แต่จิตยังฟุ้งเยอะไปหน่อย ทำไปเรื่อยๆทำสม่ำเสมอจิตจะมีพลัง สงบตั้งมั่น นะ มาได้ดีแล้วนะ ถ้าคะแนนร้อยหลวงพ่อให้แปดสิบแล้วนะ ฝึก ต่อเนื่องไป อย่าไปบังคับจิต ทำทำกรรมฐานของเราไปแล้วรู้ทันจิตไปเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิมันเต็ม เราเดินปัญญาไม่ใช่เรื่องยากครับ เบอร์หกอ่ะพื้นของจิตนะปัญญาเยอะอยู่แล้วนะ จิตมันมีปัญญาอยู่แล้วนะ ขอให้สมาธิพอเท่านั้นนะปัญญาจะไปเร็วเลย ตรงนี้หลงนะตรงนี้หลง เบอร์ห้าแบบนี้ไม่เอา เบอร์ห้า นะนี่แกล้งทำจิตให้อ่อยอ่อยอ่อยซ้อยอ่อยอ่อยอย่างนี้ไม่เอานะ รู้สึกตัวให้กระฉับกระเฉงขึ้น เบอร์สี่ดีขึ้นแล้วล่ะ รู้สึกไหม สมาธิจริงๆเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นอย่างที่ทำมา สงบก็ยังสงบแบบนี้เลยมันไม่ลืมตัว เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด ภาวนาโดยดูลมหายใจแล้วเกิดแสงสว่าง คอยดูจิตที่ไหลไปกับแสงว่าชอบ จิตเกิดความสุข เห็นโทสะเกิดขึ้นบ่อยแต่สั้นลง ตามดูจิตที่ไหลไปกับความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง
อืม
ทำให้เห็นอนัตตาของจิต ระหว่างวันคอยอ่านจิตใจและดูกายหายใจอยู่เนืองๆ ยุ่งกับทางโลกน้อยลง ที่ปฏิบัติมาถูกต้องหรือไม่ครับ
อืม ถูกนะแต่ว่าจิตมันยังออกนอกนิดหนึ่ง ยังไม่เข้าฐานเต็มที่นะ รู้สึกไหมมันมันล้ำหน้าไปนิดหนึ่ง ถ้าเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมัน มันล้ำหน้า ให้จิตใจมันกลับมาอยู่กับตัวเองไหม ถ้าสมาธิมันเต็มขึ้นมาเดินปัญญาง่าย เออนั่นแหละฝึกอย่างนั้นแหละนะเราไม่ไปบังคับจิตนะแต่เราฝึกให้ถูกวิธีจิตเนี่ยกลับเข้ามาเองไม่ดึงนะถ้าดึงแล้วแน่น เบอร์แปด
เบอร์แปด ชีวิตประจำวัน คอยแบ่งเวลาเป็นช่วงๆให้สติเกิด คอยดูข้อเสียของตัวเอง แต่ชอบไหลไปนาน รู้สึกว่าตัวเองร้ายกว่าที่คิด แต่ห้ามไม่ได้จึงคอยรู้ทัน
อืม อืม
ในรูปแบบทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน ขี้เกียจบ้าง ขยันบ้าง คอยอ่านใจตัวเอง รู้สึกจิตมีกำลังมากขึ้น จิตไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อน
อืม
มั่นใจในเส้นทางนี้ขอหลวงพ่อโปรดชี้แนะค่ะ
อืม ที่เดินมานะก็ดีนะ ทำให้สม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆอย่าโลภนะ อย่าอยากได้ผล ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ไม่หวังผลอะไรทั้งสิ้น ทุกวันก็ฝึกดีที่ฝึกอยู่ เบอร์หนึ่งลงแล้วนะ เบอร์สามไปแต่งจิต ออกไปข้างนอกอีกแล้วนะ เบอร์ห้าหลงนะเบอร์หกหลงนะนะ จิตออกไป วันนี้เท่านี้นะ เชิญกลับบ้าน